ทุกคนอย่าลืมกดไลค์แชร์สมัครสมาชิก เพราะการสนับสนุนของคุณคือแรงบันดาลใจของฉัน
ไม่ต้องการสิ่งใดเพิ่มเติมแค่เธอก็เพียงพอแล้วเธอคือความสุขที่ฉันต้องการและฉันพร้อมจะดูแลเธอเสมอ
ยินดีต้อนรับกับ Thai Kam Trip
แค่เธอก็พอแล้ว
วันนี้เป็นวันที่ดีอีกวัน
ต้องการอะไรอีกเลยเธอคือทุกสิ่งที่ฉันรอคอยฉันจะรักเธอตลอดไป
การได้รับแสงแดดในปริมาณปานกลางทุกวันเป็นผลดีต่อสุขภาพของคุณ ส่งเสริมการสังเคราะห์วิตามินดีช่วยรักษาสุขภาพกระดูกและเสริมภูมิคุ้มกัน
ทุกครั้งที่เราได้เจอ
การดูดซับทรัพยากรธรรมชาติจึงเป็นเรื่องดีต่อสุขภาพ
กัน หัวใจฉันมันเต้นแรง
ทุกคนจึงควรดื่มน้ำให้มากขึ้น
แค่มีเธออยู่เคียงข้างฉัน
การดื่มน้ำในปริมาณมากมีประโยชน์มากมาย
ชีวิตนี้ก็ไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว
เช่นช่วยให้ร่างกายขจัดสารพิษและรักษาสุขภาพผิว
แค่เธอก็พอแล้ว ต้องการอะไรอีกเลยเธอคือทุกสิ่งที่ฉันรอคอยฉันจะรักเธอตลอดไป
ให้ฉันวิเคราะห์มัน น้ำคิดเป็นประมาณร้อยละ 50 ถึง 70 ของน้ำหนักร่างกาย ดังนั้นการรักษาระดับการดื่มน้ำให้เหมาะสมจึงมีความจำเป็นต่อการรักษาสุขภาพของมนุษย์
ถ้าเธอยอมให้ฉันเป็นคนดูแล ฉันจะไม่
ไม่แปลกใจเลยที่เขาอาศัยอยู่ริมทะเล
ปล่อยเธอ ให้หายไป เราจะเดินเคียงข้างกันตลอดไป และทำให้รักนี้ยังยืนไปชั่วนิรันดร์แค่เธอก็พอแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่า กลับเข้าสู่หัวข้อ คุณเคยลองขี่มอเตอร์ไซค์ระยะไกลบ้างไหมคุณเคยขี่ไปไกลที่สุดที่ไหน
ต้องการอะไรอีกเลยเธอคือทุกสิ่งที่ฉันรอคอยฉันจะรักเธอตลอดไป
ฝากข้อความเพื่อบอกฉันหน่อย เพราะวันนี้ขับรถใช้เวลา45 นาที ฉันจึงอยากเป็นคนขับรถที่ปลอดภัย วันนี้เรายังคงมุ่งหน้าออกสู่โลก 92 8 ตำบล Sam Phran อำเภอ Sam Phran นครปฐม 73110
ฉันเคยสงสัยว่าทำไม
วัด Sam Phran วงเล็บเปิดวัด Sam Phran วงเล็บปิด
โลกนี้จึงสวยงามได้
ฉันพบข้อมูลบางอย่าง
ขนาดนี้
วัดได้รับการขึ้นทะเบียนอย่างเป็นทางการในปีพ.
เมื่อได้เจอเธอในวันนั้น
ศ. 2528
ฉันก็รู้ว่าเธอคือเหตุผลของทุกอย่าง
แต่เริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปีพ. ศ. 2521 ถึงต้นปีพ.ศ.
เธอคือเหตุผลที่ฉันยิ้ม
2523 โดยได้รับแรงบันดาลใจจากวิสัยทัศน์การทำสมาธิของหลวงพ่อ
เหตุผ ลที่ใจฉัน
อุตตมะพระประธานในสมัยนั้น
สุขสบาย
ตั้งอยู่ในอำเภอ Sam Phran จังหวัดนครปฐม
ทุกอย่างในชีวิตมีความหมาย
ห่างจากใจกลางกรุงเทพมหานครประมาณ 40
เพราะเธออยู่ข้างฉัน
กิโลเมตรใช้เวลาเดินทางโดยรถยนต์ประมาณ
ทุกเวลา
40 นาทีถึง 1 ชั่วโมงวงเล็บเปิดขึ้นอยู่กับสภาพการจราจรวงเล็บปิด เวลาเปิดทำการ
ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหน
ทุกวันตั้งแต่ 6 นาฬิกานาที
ฉันก็พร้อมจะตามไปหา
ถึง 18 นาฬิกานาที ขอแนะนำให้บริจาคเงินประมาณ 50 ถึง 150 บาทเพื่อสนับสนุน
เพราะแค่มีเธอใน ทุกๆวัน
จุดเด่นของวัด Sam Phran คือหอระฆังสีชมพู 17
ชีวิตฉันก็ไม่ ต้องการอะไร
ชั้นสูง 80 เมตรวงเล็บเปิดเป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้าที่อายุครบ 80 ปีวงเล็บปิด
เธอคือเหตุผลที่ฉันยิ้ม เหตุผลที่ใจฉัน
วนเวียนจากล่างขึ้นบนมีหัวมังกรอยู่ด้านบนสุดของหอระฆัง
สุขสบา ย ทุกอย่างในชีวิตมีความหมาย
ซึ่งสวยงามตระการตา
เพราะเธออยู่ข้างฉัน
การออกแบบนี้ผสมผสานสถาปัตยกรรมพุทธแบบไทย
ทุกเวลา
ดั้งเดิมเข้ากับองค์ประกอบทางวัฒนธรรมจีนมังกรเป็น สัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง
เราจะสร้างความฝันไปด้วยกัน
ปัญญาและโชคลาภใน
จับมือกันเดินไปข้างหน้า
วัฒนธรรมไทยและจีน และยังเป็นตัวแทนของการเดินทาง
ฉันสัญญาจะรักเธอเรื่อยไป
ของวิญญาณสู่พระนิพพานอีกด้วย ความสำคัญทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม
เพราะเธอคือเหตุผลของหัวใจ
สถาปัตยกรรมของวัด Sam Phran นั้นไม่เพียงแต่เป็นภาพที่น่า
เธอคือเหตุผลที่ฉันยิ้ม
ตื่นตาตื่นใจเท่านั้น
เหตุผล
แต่ยังมีความนัยยะทางศาสนาที่ลึกซึ้งอีก
ที่ใจฉัน สุขสบาย
ด้วยหอคอยสูง 17 ชั้นแห่งนี้เป็นตัวแทนของพรหมโลก 17
ทุกอย่างในชีวิตมีความหมาย
ภูมิในพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของภพหลังความ
เพราะเธออยู่ข้างฉันทุกเวลา
ตายที่สามารถบรรลุได้โดยอาศัยกรรมและระดับการปฏิบัติ ธรรมวัดแห่งนี้ได้รับการออกแบบให้เป็นสถานที่สำหรับการ ทำสมาธิและปฏิบัติธรรมโดยดึงดูดนักท่องเที่ยวและผู้ ศรัทธาด้วยรูปลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ข้อมูลการเดินทาง วิธีที่สะดวกที่สุด ใช้ Grab วงเล็บเปิดเวอร์ชันภาษาไทยของ Uber วงเล็บปิด ค่าโดยสารเที่ยวเดียวประมาณ 300 ถึง 500 บาท วงเล็บเปิดประมาณ 10 ถึง 15 ดอลลาร์สหรัฐวงเล็บปิด ใช้เวลาเดินทางประมาณ
ทุกๆวันที่ฉั
40-60 นาที แนะนำให้ต่อรองค่าโดยสารไปกลับกับคนขับ หรือขอให้คนขับรอก่อน เพราะการจองรถแกร็บจากวัดกับ
หรือลมหนาว ฉันก็สุขใจ
กรุงเทพมหานครเป็นเรื่องยาก
เธอ
การขับขี่ด้วยตนเองหรือเช่ารถจักรยานยนต์
คือเหตุผล
เหมาะสำหรับนัก
ที่ทำให้ฉันอยากใช้ชีวิต
ท่องเที่ยวที่มีใบอนุญาตขับขี่สากล
ฉันจะรัก
ใช้เวลาเดินทางประมาณ 30-45
และจะ
นาทีและทางวัดมีที่จอดรถฟรี
นานเท่าไร
ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการเยี่ยมชม
เธอทำให้ฉันได้รู้
เดือนพฤศจิกายนถึงมีนาคม
มันสวยงาม
ซึ่งเป็นช่วงที่อากาศเย็นและแห้ง เหมาะสำหรับการทำกิจกรรมกลางแจ้ง
ข้าง
แนะนำให้ไปใน
การอะไรอีก
มาถึงแล้ว
ในทุกๆวัน
ช่วงเช้าหรือเย็นเพื่อหลีกเลี่ยงอุณหภูมิที่
ที่ทำให้
สูงในตอนเที่ยงและเพื่อให้ได้แสงที่ดี
ต่อไป
ที่สุดในการถ่ายภาพ
เธอไม่มีเงื่อนไข
นอกจากนี้ยังมีภูมิทัศน์อันเป็นเอกลักษณ์อื่นๆ
ข้างเธอไม่
ในบริเวณวัดเช่นรูปปั้นสัตว์ต่างๆ เช่นช้างเต่า
ฉันพร้อม
และกระต่ายขาวตลอดจนพระพุทธรูปสีทอง ขนาดใหญ่และห้องโถงและกกหลายแห่งซึ่งช่วย
ด้วยกัน
เพิ่มบรรยากาศลึกลับและมหัศจรรย์ให้กับวัด
รักกัน
นอกจากนี้ยังมีการตกแต่งด้วยรอยมือและรอย
ทุกวัน
เท้าตามเส้นทางในสวนสาธารณะซึ่งเชื่อกันว่ามี
เธอคือเหตุผล
ความเกี่ยวข้องกับพระสงฆ์องค์เดิมของวัด
ที่ทำให้ฉันอยากใช้ชีวิต
วัด Sam Phran มีชื่อเสียงในเรื่องการออกแบบที่เป็นรูปมังกร
เธอไม่มี
อันเป็นเอกลักษณ์และมีนักท่องเที่ยวไม่มากนักทำให้วัดแห่ง
อยู่ข้างเธอไม่
นี้เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่ชื่นชอบสถานที่ท่องเที่ยว ที่ไม่เป็นที่รู้จักและผู้ที่ชื่นชอบการถ่ายภาพแม้ว่าจะไม่เป็นที่ รู้จักเท่ากับวัดโพหรือวัดอรุณในกรุงเทพมหานครแต่ สถาปัตยกรรมอันงดงามและบรรยากาศที่เงียบสงบทำให้วัด แห่งนี้เป็นจุดหมายปลายทางที่เหมาะสำหรับการเดินทางท่อง เที่ยวแบบไปเช้าเย็นกลับเพื่อหลีกหนีจากความวุ่นวายในเมือง ตัดต่อคลิปแล้ว ไปดูกัน
だんだん心惹かれてくその眩しい笑顔に果てな闇から飛び出そう Hold my hand。
มองดูเสินหลงและขอให้ความปรารถนาของคุณเป็นจริง เจอกันใหม่ตอนหน้าครับ